เออ
เฮ้ยเพื่อนมึงเคยโดนแบนป่ะเพื่อน
เคยโดนแบนเปล่า โดนสัก2,000 ปีอะ แบน IP ด้วย
40,000 ปีไปเลย เออ มึงดูครบสี่ตัวเอ้ยมึงดูครบสี่ครั้งมึงก็โดนแบนแล้วเพื่อน
แบน IP ด้วย
มึงเล่นผิดตีละ เหรอ มึงเคยโดนแบนป่ะเพื่อน
อย่างเงียบสิคุยอย่างเงียบสิอย่างเงียบสิ ไม่ได้ยินเสียงมันเลยอ่ะ
พี่คอยดูเดี๋ยวมันจะวิ่งเอาลูกซองมายัดพี่คอยดูมัน
เออ
มันเอาแน่แหละไอ้เหี้ยนี่เนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
ถึงว่าอะไรเหี้ยตอนโดดร่มทำไมเห็นคนแม่งดิ่งมาจากฟ้าปุ๊บลงพื้นเลย
อืม
แม่งตอนตั้งแต่โดดร่มแล้ว เดี๋ยวแม่งก็โดนแบนไอ้เหี้ย คนดูมึงโคตรเยอะเลยเพื่อนมึงชะตาขาดละ เหี้ยเล่นโปรไอ้สัส
ไปแล้วไปแล้ว
คอยดูมันพี่ดูมันดูมัน
ไปแล้วไปแล้วโอ้โห โอ้วิ่งตามรถเครื่องโอ้บ้าบอ อุ้ยโดนด้วยเว้ย
เหี้ยเก้
เอ้ยกากว่ะโป ไอ้ report เลยเพื่อน
report เลยเหี้ยนี่มันโปร
โอ้ล็อกด้วยเออโดนดิโดน
โง่ไอ้เหี้ยโปรโอ โอ้ยโปรโดนยิงเกือบตาย
โดนดิโดนดิ โดนดิโดนดิ
มึงเล่นมึงเล่นโปรไงวะไอ้เหี้ย
อย่าเล่นโปรเถอะไอ้สัตว์โง่นะ
เออเล่นอย่างโง่เลยใช่ไหม
เด็กกระโปงเล่นว่ะเฮียโปอะ
อืม ถ้ามันดาวเดี๋ยวมันก็คานเร็วไปหาเพื่อนอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ยิ่งเปิด full function เลยวะเนี่ยฮะไอ้เหี้ย
มันได้เปิด full function เหรอพี่ผมว่า
มึงไม่ดำดินไปด้วยไรแต่เปิดขนาดเนี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย จะได้ไม่ต้องโยนยิง
นะมีเห็น เหยียดเก้
อ้าวตายเลยนะล็อกหัวด้วย
ตายสอง
ล็อกสอง
นะมี ยิงทะลุกำแพงด้วยโอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยเบอร์สองมึงฆ่าเบอร์หนึ่งทิ้งดิ
Hello report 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 โป report cheat hacker report report Fire the hole Fire the hole <laughs>
อยากดูฉากมันโง่โดนระเบิดตัวเองตายว่ะ เฮ้ยเกือบแล้ว
จะดูมันกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นนะ
อีเคมีการปาไฟ โดนไหมนั่นอ่ะ
โดนยังไงก็โดน นี่
ไอ้เหี้ยมันโปรยกตี้เปล่าวะไม่น่าใช่
โป๊หมดแล้ว report ครับ report
ไอ้เหี้ยนี่มันโปรไอ้เหี้ย report เลย รอดูมันนิ่งพี่รอดูมันนิ่งเดี๋ยวมันก็นิ่งแล้ว
ตีโป
report เลยไอ้เหี้ยครบสี่คนมันบินทันทีเลย ไอ้เหี้ยไม่บิน
อย่างว่าอะไรเช่น map กว้าง เอาเพื่อนที่คนไปไหนวะเงียบไปเลย
เพื่อนที่คนมันอยู่นู่นพี่หรือเอาใครเหรอเพื่อนเรา
เออ ออกไปแล้วมั้ง
มึงขับรถมึงขับรถทำไมเหี้ยมึงวิ่งไวกว่ารถอ่ะโอ้โห
เออมึงขับไหม
เออมึงขับไหมเหี้ย
บีบแต่หาพ่อไง
เออมึงอยู่ตาบอมึงมันเหมือนโก้ไอ้เหี้ยบีบแต่ เดี๋ยวมึงก็โดนเข้าสเปซ
นี่ดูท่าขี่รถมันก็รู้เนี่ยตูดเอียวเนี่ย
เดี๋ยวมึงก็โดนเข้าสเปซตายไอ้เหี้ย คนเก่งเขาอะ
นะลิซี่ดวงแดกตูดนี่
นี่อยู่เลขตูด
ไอ้สัตว์ ท่าขี่รถลิซี่ดวงแดกตูดเหรอ
ระวังตดรถตายเว้ย กูอยากเห็นฉากแม่งหน้าทิ่มว่ะเฮ้ยมึงหน้าทิ่มให้กูดูหน่อยดิ
มันยังพูดอยู่ปะ
มันไม่พูดแล้วพี่
ของผม
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย อืม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ลำโพงขึ้นนะเว้ยแต่ไม่ได้ยินเสียงมัน
มันเปิดไมค์ค้างแหละพี่มันน่าจะพูดกับทีมมัน เอาโง่เอาโง่เอาโง่ไอ้เหี้ยโง่
โอ้ น่าตายว่ะ
โคตรโง่พวกไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยอัดมา
ใครอัดคลิปไปยังวะ
ผมอัดแล้วอัดมา5 นาทีแล้ว
ดูอัดแม่งก็จบเกมเลย
โอเคพี่พอดีมีคลิปลง YouTube ช่องล้าง อยากเห็นแม่งโง่แบบหัวทิ่มลงพื้นอะไรอย่างงี้เนี่ย กูรอดูมึงนิ่งอยู่นะเพื่อน
นี่ถ้ากด stream นะโดน
stream delay ขั้นต่ำแม่ง10 วิดิพี่
อืม
อีกคนเพื่อนเราเขาบอกว่าหลุดพี่
ลูกซองระยะ300 เมตรตายยี่ที่ ล็อกนี่หว่า
เล่นโปโง่อะพี่คอยดูพี่คอยดูเดี๋ยวมันนั่นอะ เดี๋ยวมันก็โง่ไป แบบ ไปโดนตีเขายิงอะแบบมันจะไปยิงเขาอะมีแต่ลูกซอง
อืม เก่งๆวนสองรอบสิ
เออ <laughs> เกือบเมื่อกี้มันมี ไอ้สัตว์มึงมึงวิ่งไวกับรถทำไมมึงขี่รถทำไมหาพ่อไงไอ้สัตว์ บีบแต่หาพ่อมึงอะ เฮ้ยเบอร์สามเก็บมันดิ เอาปืนสเปรย์แม่งนี้แย่นี่เนี่ย
ลูกซองทั้งทีมเลย
เชี่ยถ้าผมเป็นทีมมันนะถ้าผมเห็นมันวิ่งไปผมสเปรย์มันละ
อืม
เอาไง หรือถ้าแม่งแบบผมอยู่ทีมมันใช่ไหมแล้วก็มันอยู่ทีมอื่นอะ เอ้ยมันโดนทีมอื่นยิงมา ผมซ้ำมันคืนอะไม่ยุบอะเหี้ยเล่นโปงโง่
อืม
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วไอ้เหี้ยนี่มันเห็นแล้ว มันขับรถไม่ให้คนอื่นรู้ไงว่ามันโปร
อืม
น่ะมันเห็นแล้วน่ะ
เอ้ย มันเห็นแล้วเนี่ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วโปโป
ไอ้เหี้ยนี่มันโประวังโอ้
ระวังโปไว้เพื่อน เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยนี่ตายเลยผู้โชค ร้าย
report report
report มันเลยไอ้เหี้ยนี่มันโป
โป โปโปโป
บนบ้านมีบนบ้านมีมันรู้ เชี่ยขึ้นบ้านอย่างไวอ่ะ
มันมีคนอยู่ในบ้านระวังโปเพื่อน ระวังโปเพื่อน นั่นไงกูว่าแล้ว
เหี้ย ไอ้เอ้า
ชีตแฮกเกอร์
ไอ้เหี้ยนี่มันโปเหี้ย report มันเลยไอ้เหี้ยนี่มันโป โปกากากไอ้เหี้ยมีดีแค่แบบ มีดีแค่วิ่งไปกับไอ้นี่แหละ
อืม สองตัวนี้ปกติ มีนี่แหละ งานโบแดงเลยเนี่ย โปกรา
คอยดูตอนมันนิ่งพี่ เอ้ย report แม่งเลยไอ้เหี้ยนี่เนี่ยมันโป อ้าวอ้าวยังไง
ถ้าเป็นยิงไม่โดนอีกที เนี่ยล็อกเนี่ย
น่ะตรงนั้นหัวตรงนั้นหัว ลดความตายไอ้เหี้ยนี่เนี่ย
โปโปโป โป
โปโปไอ้เหี้ยนี่โปไอ้เหี้ยนี่โป
โปมา
เฮ้ยรถจะระเบิดแล้วไอ้เหี้ย
โปมาเว้ย
รถแม่งจะระเบิดละ
อ้าวตายห้าไปแล้ว แฮกเกอร์แฮกเกอร์
ไอ้เหี้ยนี่โปไอ้เหี้ย report มันเลย อยู่ ในบ้านอยู่ในบ้านนี้อ่ะไม่มี
report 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 report
เหี้ยมันเล่นนานแล้วทำไมยังไม่โดนแบนสักทีวะ
report report เพื่อน report โปโป
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮียนี่โปเฮียนี่โป โง่ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย แน่มีการเอาเคียวไล่ฟาดเจ็ดเค
โปโป
อ้าวตาย
report report
เออ
ชิคแฮกเกอร์
เดินเก็บไอ้ยิงเก็บของโง่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดน snipe เก็บหัว ถือว่าสมรู้ร่วมคิดทั้งทีมแล้วกันมา
อืม ยิงเพื่อนอีก
มันยิงเพื่อนเหรอ
อืม
มาสมรู้ร่วมคิดทั้งทีมอะ report แม่งหมดทีมเลย
แต่ย้ำไอ้นี่หนักๆหน่อย กูติ๊กทุกอัน
มันยิงใครวะ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนมึงเล่นไอเคดีแล้วไอ้สัตว์มึงเคาะอะ เชื่อมึงเล่นสนายนัดเดียวโอ้โง่ยิ่งไหม
อืม โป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 
โอ้ยเฮียนี่มันโป้เฮียนี่มันโป้
ชีทแฮกเกอร์ชีทแฮกเกอร์
เอาโง่เอาโง่
ชีทแฮกเกอร์ชีทแฮกเกอร์
เอาหนีเอาหนีเอามึงมีลูกซองไหมอะมึงหนีทำไมอะ เอาเหี้ย เอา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 
ชีทแฮกเกอร์ชีทแฮกเกอร์
เฮีย
report report
ชะตามึงขาดเลยเพื่อนมึงเจอกู
มันมีโปรงี้หมดหนุกออกแล้ว
เฮ้ยอย่ามึงออกอย่ามึงออกดูดูก่อนดูก่อน
อ๋อ อะไรเฮ้ยมา
ดูดูดูเราดูมันก่อนดูจบเกมอะ
เออ report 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 โปรวิ่งมาแล้ว
มอไซค์ยังตามไม่ทันนะพี่วิ่งไปขนาดนี้
โอ้โป
ไอ้เหี้ยมึ
แม่งยิงขารถนะเดี๋ยวดูนะ โปโป
ง มึงไปวิ่งแข่งกับพ่อมึงนะแต่มึงวิ่งอย่างนี้
ยิงไม่โดนเว้ยโปโป
รถควันขึ้นแล้วพี่มันจะเอารถระเบิดเชื่อผมดิ
เออ เออสนายยิงรถวะเออ
มึงโง่ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยโดนดิ
เดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวก็ตาย ผมติดใจตัวบักกี้อะทำไมมันไม่ขับรถมาแล้วก็มาชนมันเลย
เออ
เป็นผมทำงั้นละ นอนปั๊มยางโง่ไอ้นี่ เดินไปให้เขายิงถ้าไม่ถือลูกซองอะ
อืม
เดี๋ยวมันก็นิ่งละเชื่อผม
ไอ้เหี้ยทำวิ่งช้าไอ้หัวคุย อ๋อ ฝากถึงทีมงาน PUBG LITE นะครับ
มันจะ เอาอี โต้ไปไล่ฟาด
อ๋อ ฝากถึงทีมงาน PUBG LITE นะครับถ้าเป็นไปได้แบน IP เครื่องเลยนะครับ
พวกเล่นโปรนี่ไม่สนับสนุนให้แบน ID ครับแบนหาพ่อไงสัตว์ ID ยังไม่แบน IP ไอควาย มึงก็รู้เดี๋ยว ID มันอยู่ไหนสัตว์ IP ด้วยไอ้เหี้ยมึง แบน IP ไปเลยไอ้เหี้ยแบนแต่ ID มันสมัครใหม่มาเล่นได้ดิ โดนแบนไป
ใช่
วอนถึงผู้พัฒนา PUBG มีตัววิ่งบนถนน
เพราะมีคนเหี้ยๆอย่างนี้เกมมันถึง
ไม่พัฒนา
ได้หมด สนุก
ได้ข่าวว่า PUBG จะลอยแพแล้วนี่เป็นเพราะผู้เฮี้ยนี้นะ
ใช่ report report
อ้าวยิงไม่ตายอ่ะโง่ เดี๋ยวก็โดนเฮี้ยนั่นสเปรย์ MC ใส่
report report
อ่ะมึงมีโปรมึงไม่สู้อ่ะ มีแต่นายไปเท่านั้นแหละไอ้สัตว์นี้มึงยิงไม่โดนหรอก ตัวแม่งวิ่งหนีวงโห
เออ
อ้าวจะยิงเพื่อนทิ้งอ่ะ
อืมยิงแข่งรถเลยที่อ่ะ
วิ่งตัดหน้ารถเหี้ยเดี๋ยวก็โดนรถทับ เครียดแม่งรู้ด้วยวงอยู่ไหน เฮ้ย
อืม ผมเห็น airdrop ลงตั้งนานแล้ว
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว กรอบเขียวขึ้นใช่ไหมเพื่อน
อืม ไม่ได้กรอบเขียวแล้วกรอบแดงเลยแหละ
โปรทั้งทีมเลยสัส
พี่ยังดูอยู่เหรอ
นี่ไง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 
ดูดูนั่งดูชิวๆไป
<laughs> ผมอัดมา17 นาทีแล้วเนี่ยมันยังไม่โดนแบนเลย เอาโง่เอาโง่
เอาเลยเอาเลยเพื่อนเออเอาเลยเอาเลยโปโง่
เอาโง่ โปรอย่างโง่ไอ้เหี้ย
ชี้แท
อ้าวแล้วมึงไม่คานไวอ่ะ
ซ้ำซ้ำซ้ำเพื่อน
เอาปกติโปรมึงคานไวกว่านี้นี่
ควายจริง เป็นโปรจะเสือกเลย
อย่าง
นี่ก็ถือว่าคานเร็วอยู่
โปรแต่เสือโง่โดนยิงเหี้ยโคตรโง่เลย อ้าวเพื่อนอยู่ 300เมตร
นี่ถือว่าคานเร็วนะ
เร็วอยู่พี่ปุ๊บ
นี่ถือว่าคานเร็วอยู่นะ
เร็วอยู่ ปกติผมเห็นพวกแบบมันอะไรนะ มันคานเร็วแบบคานที
สไลด์ไปเลย
มันคานทีแบบ300 เมตรไปแป๊บเดียวอ่ะ
เอาเพื่อนเหยียบตายทีดิ ผมรู้ร่วมคิด
ไอ้เหี้ยนี่ด้วยบอกว่าไอ้ SG อะไรเนี่ย
ด้วย นี่ไง
ใช่
ทั้ง
โอ้
ใช่โปร
ทีม
ไอ้เหี้ยทั้ง
โปรเหมือนกันเลย
โอ้สอง
ทั้งทีมจ้าโป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สงสัยเล่นแบบเปิดมือแล้วไม่ได้แชมป์ก็เลยมาเล่นโปร
ไม่มันไม่มีปัญญาเล่นเองไงมิ เล่นแต่โปรไงพวกเนี้ยนะ เสียเวลาคุยที่นี่มา18นาทีแล้ว
อืม อืมยิงซ้ำเขาอีก
ไอ้เหี้ยโปรโง่โดนยิงเหรอ
เออเนี่ยเปิดโปรทั้งทีมเลยเนี่ย
เอาเบอร์สามออก เบอร์สามโดน
เนี่ยใกล้จบเกมแล้วเปิดโปรทั้งทีมเลยเนี่ยอ้าวนี่หลุดไปแล้ว
โง่ไอ้เหี้ย
และเรียบร้อย
โปรอย่างโง่เลยฮะ
อู้โดนยิงเลย
เรียบร้อยไปหนึ่งตัว เหลืออีกหนึ่งตัวนี่ก็โดนแล้วเนี่ยมั้งเนี่ยไม่ยังเว้ย
ไม่ใช่เบอร์สามมัน
ยังอยู่อีกเหรอ
โปรด้วยเหรอเบอร์สามอ่ะแล้วมันโดนแบนอ่ะ
เออ โดนไปแล้วหนึ่งตัว
เดินไปแล้วครับหนึ่งตัว
เฟนฮันเตอร์
เหลือสอง ว่าไงสองตัวนี้
มาแล้วชาร์จแล้ว
เขามายัดมายัดกัน
อืม ชิดแฮกเกอร์แฮกเกอร์
ไอ้เหี้ยนี่มัน โปร
report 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 ครับผม
ดูมันมันจะวิ่งไปชาร์จ
อ้าว เพื่อนมันมาแล้ว
เหลือสองตัวแล้วมันเหลือสองตัวเอ้ยเหลือตัวเดียวดิ
ไม่รอด ไม่รอด
หลังมือ
ไม่เห็นจริงดิ ไม่ได้ยินเสียงจริงดิ
อ้าวขวา
โง่ไอ้เหี้ยอย่างโง่เลยสัตว์เล่นโปรอย่างโง่ไอ้เหี้ย
เออ เออ
เหลือหนึ่งหนึ่ง
เพื่อนระวังระเบิดเพื่อนระวังระเบิด
ระวังระเบิดเพื่อนไอ้เหี้ยนี่มันโปร
ขวายจริง
โง่ไอ้เหี้ยเล่นโปรอย่างโง่ไอ้ควายเหี้ย
เย็บเลยโง่ โปโง่ไอ้เหี้ย
โปรกากไอ้ควายเอ้ย
โปโง่
โคตรโง่เลย ไปพี่ออก
เออ
เล่นโปรอย่างโง่ไอ้เหี้ย20 นาทีพอดี